บทที่สี่ ชาวแสงกับการหาประสบการณ์บนโลกมนุษย์ มาถึงบัดนี้ผู้อ่านก็รู้ความเป็นมาของก่อนอวิชชาแล้ว เนื่องจากจักรวาลนี้ได้วิวัฒนาการมานานมาก นับเป็นอสงไขยกับราว หนึ่งหมื่น ล้านปี สิบเอ็ดถึงสิบสาม billion years old จิตวิญญาณของเราในชีวิตนี้อาจจะเป็นจิตวิญญาณเก่าหรือใหม่ก็ได้ อาจจะเคยมาโลกนี้หลายครั้งแล้ว หรืออาจจะเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกก็ได้ ไม่ว่าจะมาโลกนี้เป็นครั้งแรก หรือหลายครั้ง ก็จะเป็นจิตวิญญาณเก่าในร่างใหม่เท่าเทียมกันหมด Old soul in a new body อรูปภพหรือชาวแสง ต่อจากนี้ไปจะขอเรียกอรูปภพสั้นๆว่าชาวแสง Light Beings ใครที่อยากรู้ว่าชาวแสงมีหน้าตาอย่างไร ก็เพียงแหงนหน้ามองขึ้นฟ้าไปยังทิศทางของพระอาทิตย์ หรือสุริยเทพ นั่นคือกลุ่มอรูปภพหรือกลุ่มชาวแสง โซกรุ๊ป ที่กำลังรวมตัวกันมากมายเท่าไหร่ ไม่อาจทราบได้ ถ้าไม่มีรูปขันธ์ มีแต่สภาวะของจิตวิญญาณที่เป็นพลังงานส่องสว่างเป็นแสงเท่านั้น เราจะวกกลับมาสู่จุดที่ชาวแสงทั้งหลาย ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในโลกมนุษย์นี้ที่แตกต่างจากความเป็นแสง คงไม่ลืมว่าชาวแสงเฝ้ารอคอยให้การวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ต่างๆ ให้อยู่ตัวจนถึงจุดที่สามารถสร้างรูปขันธ์หรือตัวกายได้สำเร็จ ซึ่งบัดนี้ก็สำเร็จสมความมุ่งหมายแล้ว สามารถลงมาจุติในร่างกายมนุษย์ เพื่อหาประสบการณ์ทางตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนังได้แล้ว เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก มาเพื่อผัสสะบริสุทธิ์ ขอให้มองเด็กทารกที่เกิดใหม่ในช่วงแรกๆนั้น จิตวิญญาณของทารกยังคงจำเรื่องการมาหาประสบการณ์หลากหลายของภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัสได้อยู่ ช่วงเป็นทารกที่ยังนอนมากอยู่นั้น จิตวิญญาณหรือตัวใจยังคงไปไปมามาระหว่างร่างกายใหม่นี้กับที่เคยอยู่ก่อนมา จึงยังจำเป้าหมายของการมาโลกนี้ได้อยู่ว่า เพื่อมาหาประสบการณ์ มาเรียนรู้เหตุการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ต้องการหาก็คือผัสสะบริสุทธิ์นั่นเอง สิ่งที่ชาวแสงต้องการตั้งแต่แรกเริ่มคือ มารับรู้ดื่มด่ำกับภาพทางตา เสียงทางหู กลิ่นทางจมูก รสทางลิ้น สัมผัสทางผิวหนัง ที่หลากหลายบนโลก ตามที่เป็นจริง ตามที่มันเป็นอย่างนั้นเอง ตัทตา หรือรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ ในขณะที่รับรู้ตามที่เป็นจริง ธาตุรู้ยังคงไม่ได้ตัดขาดจากสภาวะสูญยังที่เคยอยู่มาก่อน โลกมนุษย์นี้ก็เป็นสถานที่ที่มีธรรมชาติสวยงามมาก เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเหล่าชาวแสง นี่คือสภาวะที่เด็กทารกกำลังรับผัสสะบริสุทธิ์ ดูความตื่นตาตื่นใจ ตื่นเต้นกับทุกอย่างที่กำลังรับรู้อยู่เบื้องหน้า นี่คือสิ่งที่ชาวแสงอยากได้สมความปรารถนาแล้ว เด็กทารกจึงมีแต่รอยยิ้ม และซาบซึ้งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสอยู่เบื้องหน้า เด็กวัยสองเดือนจะเริ่มสังเกตเห็นมือของตนเอง และมองมือยังตื่นตาตื่นใจ เหมือนเป็นของที่แปลกใหม่ เด็กทารกที่เริ่มสังเกตเห็นหน้าแม่ จะเอามือมาสัมผัสใบหน้าของแม่ ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ ความหิวกระหายที่จะหาประสบการณ์ เด็กวัย สองสาม เดือนแรกถึงเจ็ดขวบ เป็นวัยของการเรียนรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆ ทางภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส อย่างจริงจัง ตามเจตนารมณ์ก่อนที่จะมาจุติเป็นมนุษย์ ในโลกนี้ เด็กที่ระลึกชาติได้จึงมักจะอยู่ในวัยนี้ที่ยังมีความทรงจำเก่าอยู่ หลังจากนั้น ความทรงจำเก่าๆก็จะถูกกลบด้วยความรู้ ค่านิยม ความเชื่อ ประสบการณ์ใหม่ๆที่พ่อแม่ ระบบการศึกษา และวิถีชีวิตของชาวโลกหยิบยื่นให้ ความสงสัยของเด็กคืออาการหิวกระหายต่อความรู้ใหม่ๆ ที่อยากเข้าไปสัมผัสในโลกมนุษย์นี้ นี่คือสาเหตุที่เด็กๆชอบเอาของใส่ปาก ขอให้ได้สัมผัสด้วยตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนังอย่างเต็มที่ จะช่วยให้เข้าใจเด็กๆมากขึ้น แม้ตัวกายของเขาจะเป็นเด็ก แต่ตัวใจของเขาก็คือชาวแสง โลกมักจะถูกตัวกายของตนเองหลอกเอา หลงคิดว่านั่นคือตัวจริง ฉะนั้นเด็กๆที่ยังไม่รู้อะไรมาก จะมีความตระหนักชัดในสภาวะจิตวิญญาณของเขา มากกว่าผู้ใหญ่ เพราะยังไม่ได้ลืมสังคมก่อนมาโลกเสียทีเดียว จิตใจของเด็กนั้นบริสุทธิ์ยังไม่ได้เป็นอุปทานขันธ์ทันที จึงรับผัสสะอย่างบริสุทธิ์อยู่ เด็กบางคนยังคงสื่อสารกับเพื่อนชาวแสงของเขาอยู่ ที่เรียก Imaginary Friends หรือเทวดาอารักษ์ Guardian Angels บ้าง ซึ่งเขาอาจจะสื่อสารจริงๆ ไม่ใช่เป็นเพียงจินตนาการเท่านั้น แต่ผู้ใหญ่ต่างหากที่เข้าใจเด็กไม่ได้ และเด็กก็ไม่สามารถอธิบายได้ ผู้ใหญ่จึงเอาไม้บรรทัดของตนเองไปตัดสินเด็ก และพยายามปั้นเด็กให้โตขึ้นมา ตามค่านิยมและความเชื่อของตนเอง ตามสูตรสำเร็จของสังคม จนในที่สุด จากขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์ตั้งแต่เกิดถึง เจ็ดแปด ขวบ ก็ค่อยๆกลายเป็นอุปทานขันธ์เหมือนผู้ใหญ่ ต้องเรียนหนังสือให้เก่ง เพื่อหางานดีๆ ทำเงินให้มากๆ แต่งงานมีลูก ตั้งรกรากให้ตนเองในที่สุด เด็กก็โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ลืมที่มาที่ไปของตนเองอย่างสนิท กลายเป็นอุปทานขันธ์อย่างเต็มตัว ทำไมเด็กทารกจึงยิ้ม พ่อแม่ทุกคนคงเคยเห็นเด็กทารกยิ้มตอนนอนหลับ และสงสัยว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็อธิบายกันไปต่างๆนานา และแต่ความเชื่อ ทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าเด็กมีลมในท้อง ก็ไม่เข้าใจว่าลมในท้องเกี่ยวกับเด็กยิ้มได้อย่างไร น่าจะทำให้เด็กร้องไห้มากกว่า จนมาฟังสิ่งที่คุณทอช อะเคเมซิส อธิบาย เขามีความชำนาญในการใช้ทักษะให้วิญญาณออกจากร่าง Out of Body Experience หรือ โอ บี อี ซึ่งคุณทอดได้เรียนรู้มาจากสถาบันมอนโร Monroe Institute อีกต่อหนึ่ง สถาบันนี้ ก่อตั้งโดยคุณโรเบิร์ตมอนโร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่รัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา คุณทอดบอกว่าเด็กทารกที่เกิดใหม่ จิตวิญญาณของเขายังคงเข้าๆออกๆ ระหว่างมิติที่เขาเพิ่งจากมากับโลกมนุษย์ที่เขาเพิ่งมาเกิด นี่คือสาเหตุที่เด็กทารกนอนมาก และบางครั้งก็ยิ้มในขณะที่นอน เหมือนกำลังสนทนาหยอกล้อกับเพื่อนชาวแสงด้วยกันอยู่ ฟังแล้วมีเหตุผลมากกว่าเรื่องลมในท้อง ต้องอย่าลืมข้อเท็จจริงว่า ตัวใจเป็นจิตวิญญาณเก่า ซึ่งเข้ามาอยู่ในร่างใหม่ Old Soul in a New Body การนอนจะเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณเป็นอิสระ ไปท่องเที่ยวต่างมิติได้ สำหรับผู้ใหญ่ก็คือ ช่วงขณะที่เราฝันนั่นเอง การที่เด็กทารกยิ้มหรือว่าหัวเราะ ในขณะที่นอนก็ไม่ต่างจากที่พวกเขากำลังฝันอยู่ หรือไปเที่ยวต่างมิตินั่นเอง เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นมากทีเดียว เรื่องราวของเดบรากับคุณทอด คุณทอดได้เล่าเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวกับประสบการณ์ การไปเที่ยวต่างมิติของเขา มิติที่เขาไปเรียก Astral Plane ได้เคยพูดเรื่อง Astral City ซึ่งเป็นภาพยนตร์มาแล้ว เป็นมิติที่คนมักจะไปในเวลาฝัน เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องเด่นเรื่องหนึ่งที่คุณทอดพูดถึงเสมอ ครั้งหนึ่ง เขามายังสถานที่ที่เตรียมไว้สำหรับจิตวิญญาณที่กำลังจะมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ เขาบอกว่าจิตวิญญาณทุกดวงที่กำลังจะมาจุติในโลกมนุษย์ ย่อมต้องเตรียมตัวเองก่อน โดยมีแบบจำลอง Simulation Environment ให้จิตวิญญาณได้ลองใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ดู ซึ่งในมิตินี้มีข้อมูลหมดว่าจิตวิญญาณนั้นกำลังจะมาเกิดที่ไหน กับใคร จะไปพบใครบ้างที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเขา จะเอาทักษะอะไรติดตัวมาใช้ในโลกมนุษย์นี้ ล้วนเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณได้เตรียมตัว วางแผนมาก่อนที่จะมาเกิดทั้งสิ้น เรียก โซแพลน คุณทอดเล่าว่า เมื่อเขาไปถึงสถานที่นั้น ก็มีชายคนหนึ่งมาให้คำแนะนำ และอธิบายให้เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ในที่นั้นเขาก็รู้สึกสนใจหญิงคนหนึ่งเป็นพิเศษ มีแรงดึงดูดที่จะต้องเข้าไปพูดคุยกับเธอ หญิงคนนั้นชื่อเดบรา ซึ่งกำลังจะมาเกิดในโลกมนุษย์ และกำลังเรียนรู้อยู่ในสถานที่จำลองนี้ที่เหมือนกับโลกมนุษย์ทุกอย่าง ไม่สามารถบอกความแตกต่างได้ คุณทอดก็ได้เข้าไปคุยกับเธอ เดบราเล่าให้คุณทอดฟังว่า เธอเพิ่งจะลาจากชาติที่แล้วมา เพราะถูกฆ่าพร้อมกับสามี แต่บัดนี้สามีได้ไปเกิดใหม่แล้ว จึงอยากจะตามไปอยู่กับสามีด้วย และตื่นเต้นมากที่จะได้ไปอยู่ใกล้สามีอีก คุณทอดบอกว่า ได้ไปสถานที่นี้สี่ครั้ง และทุกครั้งก็จะตรงไปหาเดบรา พอรู้สึกผูกพันกับเธอโดยที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไม การไปครั้งที่สามอยู่ดีๆเดบราที่เห็นเป็นหญิงสาวก็ค่อยๆกลายเป็น เด็กหญิงวัยห้าหกขวบ ผมสีทองหยิกเป็นลอน ชายคนที่ดูแลอยู่ก็อธิบายให้ทอดฟังว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะจิตวิญญาณของเดบราขณะนี้กำลังไปไปมามาระหว่างมิตินี้กับครรภ์ของมารดาในโลกมนุษย์ พอไปถึงครั้งที่สี่ปรากฏว่าเธอก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว จึงถามชายคนที่ดูแลอยู่ตรงนั้นว่าเดบราหายไปไหน ชายคนนั้นตอบว่าเธอได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เธอจะใช้เวลาในโลกมนุษย์มากกว่า อาจจะยังกลับมาที่นี่บ้าง ช่วงเวลาสั้นๆ ในเวลาที่เด็กทารกนอนหลับ ชายคนนั้นยังบอกทอดอีกว่าเขาสามารถไปเยี่ยมเธอได้ เพียงแค่คิดถึงเธอเท่านั้น พลังงานก็จะพาไป และแล้วทอดก็มายืนอยู่ในห้องนอนของเด็กอ่อนคนหนึ่งที่นอนในเปลคอต และเขาก็ได้ยินเสียงทักทายของเดบราว่า ทอด เธอมาเยี่ยมฉันหรือ คุยกันแบบจิตสู่จิตอยู่ครู่หนึ่ง ทอดก็เห็นเด็กชายวัยห้าขวบเดินเข้ามาในห้อง ทอดเห็นเด็กชายคนนั้นแล้วก็สะดุ้ง เพราะเด็กชายคนนั้นก็คือลูกชายของเขาเอง ทอดจึงตระหนักว่าเดบราได้มาเกิดเป็นลูกสาวของเขา จึงเข้าใจได้ว่าทำไมเขาจึงมีความผูกพันกับเดบรามาก เมื่อไปถึงมิตินั้น ทอดเล่าว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่มีความหมายกับชีวิตของเขามากที่สุด เพราะมันหมายความว่าเขารู้จักลูกสาวของเขาในช่วงที่เป็นจิตวิญญาณ ก่อนที่ลูกจะเกิดเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะเกิดกับใครได้ง่ายๆ ทอดเล่าต่อว่าเขาสังเกตเห็นปานสีคล้ำที่ขมับของลูกทั้งสองคน ลูกชายอยู่ด้านซ้าย ลูกสาวอยู่ด้านขวา วันหนึ่งเขาจึงตั้งเป้าว่าจะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เขาเห็นชายหญิงสองคนอยู่ในท่าคุกเข่า ห้อมล้อมไปด้วยแก๊งคนเลวที่ถือปืนอยู่ แล้วชายหญิงคู่นั้นก็ถูกยิงที่ขมับ ซึ่งเป็นที่มาของปานสีคล้ำที่ขมับของลูกทั้งสอง และเรื่องราวก็ยังตรงกับที่จิตวิญญาณของเดบราได้บอกกับทอดตอนก่อนจะมาเกิดว่าเคยเกิดเป็นมนุษย์และถูกฆ่าพร้อมสามี จึงอยากจะตามมาอยู่ใกล้ๆสามีอีก ชาตินี้จึงมาเกิดเป็นพี่น้องกัน เอาของเก่าติดตัวมา คุณทอดยังเล่าว่าจิตวิญญาณที่มาเกิดก็ล้วนวางแผนมาก่อนแล้วว่า เมื่อมาถึงโลกจะทำอะไร จะเอาทักษะอะไรติดตัวมา คนที่ทำงานด้วยใจรัก โดยไม่ได้คิดเรื่องเงินเป็นค่าตอบแทนที่ฝรั่งเรียก passion นั่นคือ งานที่ตนได้วางแผนว่าจะทำตั้งแต่ก่อนเกิดแล้ว ในหัวใจจึงรู้แน่ชัดว่าอยากทำอะไร เมื่อมีโอกาสได้ทำ ก็ทำเต็มที่อย่างมีความสุข เด็กบางคนได้เอาทักษะที่สะสมในชาติก่อนกลับมาใช้ทันที แม้อายุยังน้อยมาก ก็สามารถแสดงออกถึงทักษะนั้นได้ ซึ่งคนทั่วไปต้องฝึกฝนกันเป็นเวลานานมากกว่า จะได้ทักษะระดับนั้น โดยเฉพาะด้านศิลปะต่างๆ เช่น การเล่นดนตรี ร้องเพลง วาดภาพ อย่างเช่นหนูน้อยคนนี้ อายุเพียงสองขวบ ยังพูดไม่เก่ง แต่สามารถตีกลองระดับแชมป์ได้เช่นนี้ ก็ยากจะอธิบายได้อย่างมีเหตุผลให้ลงตัว เหตุผลเดียวคือ เอาของเก่ามาเต็มๆ ไม่ลืม ส่วนหนูน้อยอีกคนหนึ่ง อายุสามขวบ ตีกลองได้อย่างถึงพริกถึงขิง เหมือนคนที่ต้องฝึกทักษะนี้กว่าสิบปี มองเห็นชัดถึงจิตวิญญาณเก่าในร่างใหม่ เนื่องจากการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ เช่นโลกทั้งหลาย ได้ดำเนินมานานมากแล้ว ชาวแสงมากมายที่มาเวียนว่ายตายเกิดในโลกจึงได้สะสมกรรม เจอรี่สัญญามาไม่น้อย ทำให้เกิดความคุ้นเคยกับชาวแสงที่มาเกิดด้วยกัน เป็นสามีภรรยากันบ้าง พ่อแม่ลูกบ้าง ที่สร้างบ่วงกรรมต่อกันและกันไว้ จนทำให้ชาวแสงที่เป็นหลายหนึ่ง มีความเป็นปัจเจกมากขึ้น เพราะการสะสมกรรม และความทรงจำของชีวิตที่แตกต่างกัน ในขณะที่เกิดเป็นมนุษย์ ชาติแล้วชาติเล่า แม้ละจากชีวิตมนุษย์แล้ว ก็ยังอาจจะเกาะกลุ่มกับเพื่อนชาวแสงที่เคยเกิดร่วมกันเป็นมนุษย์ นี่คงเป็นที่มาของคำว่าครอบครัวจิตวิญญาณ Soul Family เด็กวัยสองขวบตีกลองมีลิงก์ YouTube slash V S D W ทู S O I F X E เด็กวัยสามขวบรัวกลองมีลิงก์ YouTube C Y L Q Y T U Z โฟร์ เค เอ